ร้อยห้า Smile Thailand
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
ในช่วงแรกของรายการนะครับผมขอเริ่มด้วยข่าว เบาๆแต่ว่าแฝงด้วยสาระเหลือเกินนะครับ ที่จีนเนี่ยกำลังมาแรงกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นประเทศที่แทบจะเป็นผู้นำก็ว่าได้นะครับตอนนี้คือสังคมไร้เงินสดนะครับอ้าวแล้วเขาไม่ใช้เงินกันเหรอใช้ แต่ว่าการใช้เงินของจีนณขณะนี้นะครับคุณจะทึ่ง จีนเขามีคนเป็นพันล้านน่ะแต่ว่าตอนนี้เขากำลังปรับตัวด้วยการใช้จ่ายต่างๆเนี่ยด้วยมือถือนะครับเรียกว่าเขาไม่ถือเงินสดติดตัวกันแล้วแล้วมันก็มีเรื่องหากันอย่างที่ว่าโจรจะพยายามไปปล้นแต่ปรากฏว่าเอาเงินสดมาเอาเงินมาอ้าวเงินมันอยู่ในมือถือแล้วจะทำยังไงอะนะครับปรากฏว่ากลายเป็นเรื่องหาเขาเรียกว่าอะไรอะโจรตกงานอะ คือไม่ได้เงินไปอะนะครับคือ มีคนหนึ่งคนไทยนะครับไปเรียนที่หางโจวก็น้องนักศึกษาคนนี้ก็บอกว่าก็ไม่เคยใช้เงินสดแทบจะแทบจะไม่ได้จับเงินสดเป็นหยวนกันเลยทุกอย่างเนี่ยใช้มือถือสแกนกันหมดเลยนะครับที่หางโจวเนี่ยในปีคศสองพันสิบเจ็ดมีโจรสองคนเดินทางไปที่เมืองหางโจว ก็คิดแล้วว่าเมืองนี้เป็นเมืองแห่งอาลีบาบาเนาะเพราะว่าเจริญมากเลยแล้วก็ดูดูแล้วมีมีแต่คนรวยพกเงินสดเยอะๆร้านขายของก็น่าจะมีเงินสดเยอะนะแม่เหมาะกับการปล้นจริงๆไอ้โจรสองคนนี้ก็วางแผนดิบดีนะเออจะไปปล้นเงินก้อนโตแล้วก็จะได้หนีไปเมืองอื่นกันไงแต่ว่ากลายเป็นฝันร้ายของโจรนะเพราะว่าในขณะที่เขาเนี่ยถือมีดกันคนละด้ามไปปล้นร้านสะดวกซื้อรวดเดียวเลยสามร้านแต่เขากลับพบว่าแต่ละร้านเนี่ยไม่มีเงินสดอ่ะหรือว่ามีเงินสดไม่มากเลยคือคือฝันแทบจะสลายเลยเนี่ยเพราะว่าไอ้ที่ได้มาเนี่ยเดินทางข้ามเมืองหนีก็ไม่พอปรากฏว่าโจรเนี่ยก็ถูกจับกุมโดยละม่อมอ่ะเพราะว่าที่หางโจวเนี่ยโจรอ่ะมันก็เริ่มแบบตอนที่ตอนที่ตำรวจถามได้เงินเท่าไหร่เอามาเอาของกลางมาคือมันไม่มีไงคือไอ้โจรก็เลยโวยวายออกมาบอกว่าจะเป็นไปได้ยังไง ที่หางโจวคนสดคนน่ะไม่มีเงินสดเลยปรากฏว่าโจรเนี่ยมันตามไม่ทันการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วของประเทศตัวเองเนาะเมืองหางโจวที่เขาเรียกกันว่าเป็นเมืองอาลีบาบาเป็นเมืองแรกๆเลยของจีนนะครับที่ผู้คนต่างๆเนี่ยใช้จ่ายด้วยมือถือแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าตอนนี้ก็กระจายไปทั่วประเทศจีนแล้วนะครับคือเขาไม่พกเงินสดกันคือมีการใช้มือถือสแกนเงินสดมากขึ้นแล้วก็อนาคตอันไม่ใกล้ไม่ไกลก็จะกลายเป็นโลกของการใช้เงินดิจิทัลเต็มรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นคิดจะปล้นคิดจะทำอะไรอ่ะคิดดีๆคิดไกลๆคิดนานๆนะครับอย่าให้เป็นเหมือนกับโจรนะอุตส่าห์เตรียมภารกิจคือพูดง่ายๆเป็นโจรอาชีพซะเปล่านะอย่างนี้ไม่ใช่สิอย่างนี้แสดงว่าไม่ไม่ไม่เป็นมืออาชีพเนาะ อ่ะใครที่ชอบแคะชอบถอนขนจมูกระวังให้ดีนะเสี่ยงเป็นอัลไซเมอร์ได้เพราะอะไรมาตามดูมาตามฟังกันนะครับคือหลายคนนะชอบแคะไปร้านตัดผมแคะแคะแคะอื้อให้คนที่บ้านแคะแล้วดูแบบ ดูแล้ว มันเสียวดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามันมีการวิจัยมาจากมหาวิทยาลัยกริฟฟิธออสเตรเลียนะครับว่าการแคะจมูกเนี่ยอาจจะทำให้เราเสี่ยงต่อภาวะสมองเสื่อมและก็โรคอัลไซเมอร์ได้ด้วยแคะจมูกแคะจมูกนะ คือความเป็นไปได้นี้ถูกค้นพบในระหว่างการทดลองในหนูทีมวิจัยก็พบว่าแบคทีเรียชื่ออะไรก็ไม่รู้ชื่อยากจังเลยสามารถเดินทางผ่านแผลที่เกิดจากการแคะแกะเกาในจมูกเข้าสู่สมองของหนูได้โอ้โหแถมหนูที่ติดเชื้อในการทดลองหลายหลายตัวยังมีคราบโปรตีนเบต้า อะไมลอยด์ปรากฏในสมองค่อนข้างมากด้วยซึ่งถือว่าเป็นหน้าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเพราะทั้งร่องรอยของแบคทีเรียและก็โปรตีนที่ว่าเนี่ยมักจะพบได้ในผู้ป่วยสมองเสื่อมแล้วก็อัลไซเมอร์เหมือนกันเลย นะครับ งานวิจัยเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าการติดเชื้อในโพรงจมูก ผ่านบาดแผล ไม่เพียงแต่จะสามารถแพร่กระจายโรคไปสู่สมองได้นะครับแต่อาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคอัลไซเมอร์ได้ด้วยและนั่นก็เป็นการ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเดีย การกระทำที่อาจสร้างความบานปลายขึ้นจากบาดแผลในจมูกเนี่ย แคะแกะถอนตายแล้วถอนถอนขนทั้งให้ทำยังไงอ่ะคือบางคนเนี่ย ผู้ชายเนาะขนจมูกยาวจริงๆผู้หญิงผู้หญิงก็ขนจมูกยาวได้คือก็ชอบดึงเลยไงตายแล้วตายแล้วตายแล้วเออดึงเพื่อที่จะเอามันลากมันหลุดไปเลยแล้วกันขึ้นช้าหน่อยขอเปลี่ยนเป็นการตัดแทนได้ไหมเล็มทริมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช้วิธีทริมเอ่อเล็มเล็มเอาดีกว่าเนาะเพราะว่ามันอาจจะเสี่ยง อันนี้ค่าขนาดแค่จมูกเนี่ยยังเป็นโรคสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ได้นะแค่หูเนี่ยก็ต้องโอ้โห มันมันไปกันได้หมดอะโพรงจมูกกับโพรงหูอะปากจมูกหูเนี่ยมันไปได้มันไปต่อกันได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมีหมอที่เขา specialist ทางด้านของหูตาคอจมูกอะไรแบบนี้ไงนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังให้ดีหมอฟันก็ต้องมีความรู้เนาะ หูคอจมูกมันเพราะว่ามันไปได้จริงๆนะก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็แล้วกันเนาะอ้าวหนุ่มแคนาดานะครับทุบสถิติโลกด้วยการปลูกต้นไม้ สองหมื่นสามพันหกสิบ ต้นใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและที่มันอัศจรรย์กว่านั้นก็คือทำคนเดียวโอ้ตายแล้วโอ้ตายแล้ว คือมีชาวแคนาดาชายคนหนึ่งเนี่ยวัยแค่ ยี่สิบสาม ปีเองนะครับ แอนโทนีโมเสสเนี่ยได้ทำลายสถิติโลกปลูกต้นไม้ด้วยตัวคนเดียว สองหมื่นสามพัน กว่าต้นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแซงหน้าคนก่อนหน้านี้สถิติที่เขาคนก่อนหน้าที่ทำไว้ก็คือเคนนี่แชปลินทำไว้ในปีคศสองพันหนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ต้นนะครับคือเจ้าชายคนที่ทำสถิติใหม่เนี่ยเริ่มปลูกต้นไม้มาแล้วกว่า เจ็ด ปีซึ่งรวมๆต้นไม้ที่เขาปลูกน่าจะมีประมาณ หนึ่งล้านสามแสนต้นเข้าไปแล้วแถมเขายังยืนยันว่าเขาไม่ได้ปลูกทิ้งทิ้งปลูกขว้างๆนะ ทุกครั้งที่เขาทำเนี่ยเขาก็จะทุบสถิติของตัวเองไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เขาก็มักจะกลับไปดูแลต้นไม้ที่เขาลงมือปลูกเองเสมอครับหวังว่าสักวันหนึ่งนะครับจากวันนี้เนี่ยจากวันนี้ไปนะครับนับต้นไม้ที่เขาปลูกจะต้องสวยงดงามแล้วก็ยิ่งใหญ่เอ๊ะเหมือนเพลงเหมือนเพลงพี่เบิร์ดเลยนะครับแล้วก็รุ่นใหม่ๆก็จะสืบสานสิ่งที่เขาทำด้วยนะครับจริงๆประเทศไทยก็มีนะมีจ่าคนหนึ่ง นะครับก็ลงมือปลูกแบบเนี้ย ปลูกปลูกปลูกสองข้างทาง ลองไป search ดูนะครับ คุณจ่าคนนี้เนี่ยก็ปลูกต้นไม้ไปเรื่อยๆปลูกต้นไม้ไปเรื่อยมีคนว่าเขาเป็นคนบ้านะส่วนใหญ่เวลาคนคิดจะ เอ่ออยากจะทำความดีเริ่มต้นก็จะถูกหาว่า เป็นคนบ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ปรากฏว่าผลงานที่เขาทำอ่ะก็ก็จะเป็นที่ประจักษ์ในอนาคตแล้วคนก็จะให้เอ่อเขาเรียกอะไรเนี่ยไปเห็นคุณค่าของเขาทีหลังอะไรอย่างเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะทำความดีนะครับอย่าไปอย่าอย่าอย่าคิดว่าไม่มีคนเห็น ถึงแม้ไม่มีคนเห็นก็ช่างไปแหละ นะครับไม่มีคนเห็นก็ช่างไปแหละนะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยต้นไม้มันจะบอกเราเองนะครับต้นไม้มันจะบอกเราเองนะครับว่าสิ่งที่เราทำไปผลงานมันชัดไงต้นมันจะงอกเงยของมันนะครับเพราะฉะนั้นขอให้จงรู้ไว้เถิดว่างานของคุณมีคุณค่าทั้งนั้นนะครับงานของคุณมีคุณค่าแล้ว โลกจะจดจำชื่อคุณไปตลอดกาลนะครับ นี่มีมีชื่อละชื่อละชื่อปรากฏชื่อร้อยตำรวจตรีวิชัยสุริยยุทธหรือว่าดาบวิชัยนะครับเขาเป็นคนปลูกต้นไม้มากกว่าสองล้านต้นในอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษจนทำให้อำเภอปรางกู่อำเภอที่เคยจัดว่าแห้งแล้งที่สุดเนี่ยกลายเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์นะอ่าเราจะจำชื่อท่านไว้ร้อยตำรวจตรีวิชัยสุริยะสุริยุทธหรือว่าดาบวิชัยนั่นเองนะครับคือในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นต้นมาเนี่ยทุกเช้าเลยหลังเลิกงาน ดาบวิชัยก็จะขับจักรยานยนต์ตระเวนปลูกต้นไม้ไปตามพื้นที่ต่างๆในอำเภอปรางกู่ โดยในระยะแรกสายตาของชาวบ้านก็จะถูกเขาก็จะถูกมองว่าเป็นคนบ้าแม้ว่าจะถูกสังคมมองอย่างนั้นเนี่ยเขาก็ปลูกไปเรื่อยๆแหละปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สิบปีต่อมานะสังคมก็เริ่มเห็นผลจากการปลูกของเขาโครงการต้นไม้ในที่สาธารณะต่างๆก็เข้ามาร่วม นะครับก็อย่างเช่นรณรงค์ปลูกต้นยางนาเพื่อเอาไว้สร้างบ้านเรือนรณรงค์ปลูกต้นตาลเพื่อเอาเป็นพืชสารพัดประโยชน์รณรงค์ปลูกต้นคูนต้นไม้ประจำภาคอีสานและก็ประจำชาติไทยด้วยรณรงค์ให้เปลี่ยนการทำนาปีเป็นไร่นาสวนผสมจนอำเภอปรางกูกลายเป็นอำเภอที่อุดมสมบูรณ์โอ้โหแล้วต้นไม้ที่เขาปลูกกลายเป็น ต้นไม้ที่สร้างอาชีพด้วยก็คือไม้ที่เอาต้นมาใช้เอาไปปลูกเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ไม้ผลก็มีนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ประชาคมอำเภอปรางกู่ทั้งตำบลพร้อมใจกันลงมติให้ใช้สี่โครงการรณรงค์ดังกล่าวเป็นคำขวัญอำเภอปรางกู่ที่ว่า ปรางกู่อยู่ในป่ายางกลางดงตาลบานสะพรั่งดอกคูณบริบูรณ์ไร่นาสวนผสมโอ้โหตายแล้วอ่านแล้วอยากจะร้องไห้ว่าสิ่งที่คนหนึ่งทำเนี่ยทำไปแบบ ไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องการคนสรรเสริญไง นะครับคนคนที่เป็นคนทำงานจิตอาสาอย่าเรียกร้องในสิ่งที่ทำนะอย่าเรียกอย่าทวงบุญคุณเพราะทันทีที่คุณเรียกร้องหรือว่าทวงบุญคุณเนี่ยฉันอุฉันจิตอาสานู่นนี่นั่นเนี่ยความดีของฉันแล้วก็เอาต้องการให้คนมาประกาศประกาศ ทันที คุณค่าของคุณจะลดลงทันทีคือไม่เหลือคุณค่านะครับเพราะว่าคุณทำหวังผลไง คุณทำหวังความสรรเสริญปล่อยไปคำสรรเสริญให้มาจากคนอื่นวาทะเด็ดของดาบวิชัยนะครับเขาก็มีการโค้ดมาว่าผมว่าโลกของวัตถุเป็นสิ่งสมมุติทั้งนั้นแหละครับความสุขที่แท้จริงอยู่ ก็อยู่กับธรรมชาติและรู้จักเคารพธรรมชาติต้นไม้นี่ผม จะต้องปลูกปลูกไปเรื่อยๆปลูกจนกว่าจะตายนะครับนี่ก็เป็นวาทะ วลีเด็ดจากร้อยตำรวจตรีวิชัยสุริยุทธครับ เอาแล้วนะอ่ะคุณล่ะจะปลูกต้นไม้กี่ต้นเอาไว้ได้เอาไว้ได้วันปีละต้นไหม ปีละต้นไหมนะครับ แต่ก็จะบ่นอีกไปเอามาจากไหนอ่ะแล้วถ้าเกิดอยากจะปลูกเยอะๆไปติดต่อกรมป่าไม้เลยถ้าเกิดคุณอยากจะมีโครงการดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปเลย นะครับหรือว่าสั่งซื้อเมล็ดพันธุ์ก็ได้ถ้าขี้เกียจจะรอแบบชำปักชำกิ่งอะไรแบบเนี้ยเนาะ ก็ไปดูเลยนะครับแต่ว่าอย่าอย่าปลูกแบบโยนไปเรื่อยอ่ะมันโยนลงบนหินอ่ะมันก็ตายไงใช่ไหมครับมัน เปอร์เซ็นต์รอดมันก็น้อยถ้าอย่างนั้นคุณต้องหาวิธีเช่นเอาเมล็ด จับเอาดินเหนียวเอาดินที่มีปุ๋ย ผสมผสมทำเป็นก้อนๆปั้นปั้นเป็นก้อนๆแช่น้ำไว้แล้วคุณจะไปโยนคุณจะไปฝังยังไงก็แล้วแต่มันจะรอดเพราะว่ามันจะมีน้ำอุ้มมันจะมีปุ๋ยของมันในช่วงอนุบาลของมันอยู่นะอ่ะสุนัขเอ๋ยเขาบอกอย่างนี้บางทีเราก็ไม่รู้จะเลี้ยงมันยังไงเลี้ยงมันตอนน่ารักพอมันโตมามันเห่าเก่งแล้วมันก็ไม่น่ารักยิ่งมันบาดเจ็บนะเตรียมทิ้งได้เลย แต่ว่าสุนัขเนี่ยช่วยลดอารมณ์เชิงลบ ได้ด้วยนะครับลองดูนะครับก็บอกว่าสามเดือนเนี่ยรู้เรื่องเลยมีงานวิจัยมาจากออสเตรเลียนะครับว่าการเลี้ยงสุนัขจะช่วยให้อารมณ์เชิงลบของเจ้าของเนี่ยลดลงได้แถมมันยังลดลงเร็วมากกว่าแค่ไม่กี่เดือนหลังจากเอาสุนัขมาเลี้ยงนะครับ นักวิจัยก็พบว่าการศึกษาคือเขามีการทำการศึกษาแบบควบคุมเลยนะแปดเดือนในอาสาสมัครสามกลุ่ม จำนวนตัวอย่างมีเจ็ดสิบเอ็ดตัวอย่างคนสองกลุ่มแรกเป็นกลุ่มคนที่อยากเลี้ยงสุนัขในขณะที่อีกกลุ่มเป็นคนที่ไม่มีแผนจะเลี้ยงสุนัขคนกลุ่มแรกจะได้รับเลี้ยงสุนัขในขณะที่อีกสองกลุ่มจะใช้ชีวิตไปตามปกติครับและหลังจากจบการทดลองคนกลุ่ม ที่สองจะได้เริ่มต้นเลี้ยงสุนัขอีกทีหนึ่งนะครับก็คือเขามีอาสาสมัครสามกลุ่มสองกลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่อยากเลี้ยงสุนัขในขณะที่ กลุ่มสุดท้ายเนี่ยเป็นกลุ่มที่ไม่มีแผน จะเลี้ยงสุนัขนะครับ ปรากฏว่าการวิจัยพบว่าคนในกลุ่มแรกจะมีระดับความเหงาลดลงเมื่อเทียบกับอีกสองกลุ่มในขณะในในเวลาแค่สามเดือนหลังจากการรับเลี้ยงสุนัขนะครับนอกจากนี้นะครับในรายงานยังบอกอีกว่าตัวของพวกเขาเนี่ยจากอารมณ์เชิงลบก็จะมีอารมณ์เชิงลบน้อยลงทั้งความประหม่าความกังวลแล้วก็ความทุกข์ด้วย นักวิทยาศาสตร์ก็เชื่อว่าที่เป็นเช่นนี้เนี่ยเพราะว่านอกจากตัวตนของสุนัขจะช่วย เป็นเพื่อนให้กับเจ้าของได้แล้วการเลี้ยงสุนัขยังทำให้เจ้าของมีโอกาสออกจากบ้านไปพูดคุยกับคนอื่นได้มากขึ้นมีเรื่องมีเรื่องเหรอมีเรื่องมีเรื่องคุยเหรอ เพราะว่าในทางสถิติผู้คนมักจะพูดกับคนแปลกหน้ามากขึ้นหากพวกเขามีสุนัขแต่ว่าทีมวิจัยก็ยอมรับว่าข้อดี ที่พวกเขาบอกว่าก็ยังมีข้อในในพวกในข้อดีก็ยังมีข้อจำกัดนะครับอย่างเช่นเมื่อเวลาผ่านไประดับความเหงาของเจ้าของ จะไม่ลดลงไปจากจุดนี้อีกคือมันคงที่แล้วอะคือถามว่าลดลงไหมลดลง ลดลงลดลงในระดับหนึ่ง และก็ลดลงในเวลาสามเดือนด้วยแต่พอถึงจุดหนึ่งมันไม่ลงไปอีกแล้วนะ คือมันเริ่มชินแล้วไง ทีนี้คุณจะเหงาไม่เหงา หรือคุณจะ คิดลบไม่ลบเนี่ยสามเดือนไปผ่านไปแล้วเอาสิเอาละสิแสดงว่ายังไงเนี่ยต้องเลี้ยงมากขึ้นเหรอหรือ หรือต้องยังไงต้องรับเลี้ยงหมาตัวใหม่เสมอเสมอให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตหรืออะไรเนี่ย แต่ว่าอย่างน้อยในงานวิจัยนี้ก็ช่วยยืนยันได้จริงๆว่าการเลี้ยงสุนัขเพื่อให้เป็นเพื่อนผ่อนคลายเหงานั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ผลจริงๆไม่ได้คิดไปเองนะครับ เพราะฉะนั้นลองดูนะครับลองดูใครที่ชอบอยู่กับตัวเองเนี่ยแล้วก็คิดว่าไม่มีใครรักฉันเลยบางทีการมีสุนัขตัวหนึ่งก็ยังจะเห็นว่ามีสินี่ไงไอ้ตัวเนี้ยที่เขาบอกว่าสุนัขเป็น best friend best friend forever เนี่ยก็อาจจะดีที่สุดก็ได้แล้วลองดูสิเนาะก็ลองดูเป็นไปได้ทั้งนั้นเอออ่ะเออยังอยู่เรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อยู่เนาะตอนนี้มีคำถามว่าในอนาคตเนี่ยก็เรากำลังจะไป อวกาศกันใช่ไหมเราจะไปดูอยู่บนดาวดวงอื่นเนี่ยเอ๊ะถ้าอยู่ดาวดวงอื่นแล้วเนี่ย มีเพศสัมพันธ์ได้ปะเออแล้วเพศสัมพันธ์แล้วจะมีลูกได้ไหมเขาก็คิดไปไกลนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็คิดถึงแค่ไปเอาดินเอาหินมาแล้วเอ๊ะมีสิ่งชีวิตอยู่บนโลกอื่นไหมอะไรแบบเนี้ยนะครับมีน้ำไหมอะไรแบบนี้ก็หาแต่ละดาวแต่ละดวงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะไม่ใช่แค่พระจันทร์อย่างเดียวนะก็ไปดาวดวงอื่นด้วยในอนาคตเราอาจจะตอบคำถามนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีการทดลองอีกแล้วนะครับคือนักวิทยานักวิทยาศาสตร์จีนก็เพิ่งจะออกมาประกาศว่า พวกเขากำลังวางแผนที่จะส่งลิงไปผสมพันธุ์บนอวกาศอยู่นะ คือในการทดลองมีหลายๆอย่างนะเนาะแต่ว่าการทดลองนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งการทดลองในการทดลองนี้จะกำหนด จะจัดขึ้นบนสถานีอวกาศเทียนกงของจีนภายในโมดูลหวนเทียนโมดูลที่ใหญ่ที่สุดของสถานีซึ่งออกแบบมาเพื่อการทดลองกับสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะนะครับจากสถิติที่ผ่านมาแม้ว่าสัตว์ขนาดเล็กอย่างปลาก็ยังสามารถผสมพันธุ์ในอวกาศได้นะครับนักวิทยาศาสตร์ก็คิดว่าเอ๊ะแล้วสัตว์ขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยอย่างตุ๊กแกหนูคือมันมันกลับมีปัญหาในการขยายพันธุ์ในอวกาศคำถามก็คือมนุษย์มีลูกบนอวกาศจะได้ไหมก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ตอบได้ยาก คือปลามันได้ไงแต่พอเขาขยายไปเรื่องของตุ๊กแกกับหนูเนี่ยกลับดูมีปัญหานะครับนักวิทยาศาสตร์ก็หวังว่าถ้าเกิดส่งลิงไปอ่ะเพราะว่ามีความเป็นความเป็นเอ่อยีนหรือว่า รูปลักษณ์หลายอย่างเนี่ยใกล้เคียงกับมนุษย์ไปจะทำให้คำตอบเนี่ยกระจ่างขึ้นไหมก่อนที่ จะตกลงส่งมนุษย์ไปมีลูกบนอวกาศนะครับก็ต้องลองส่งไปเนาะทีนี้เออแล้วแล้วมันจะยังไงอ่ะส่งแล้วส่งเลยแล้วจะเอามันกลับยังไงอ่ะหรือว่าเอากล้องส่องลิงตอนผสมพันธุ์หรือว่าตอนมีลูก โอ้นึกยังไม่ออกเดี๋ยวถ้านึกออกจะมาแจ้งนะครับ นึกออกจะมาเล่าให้ฟังเอาละครับช่วงแรกหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยว พบกันในช่วงที่สองครับ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus